ที่เราคุยกับเพื่อนแล้วเราบอกว่าชอบสิ่งนั้นมากเลยแต่ว่ามันติดอยู่ที่ปากอะนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราแก่นะคะแต่เป็นเพราะว่าหลายคนบอกว่าอายุมากขึ้นแล้วความจำแย่ลงคิดอะไรก็ช้าเรียนอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าหัวแต่ความจริงแล้วคุณรู้ไหมคะว่ายุคทองของสมองก็คือตั้งแต่อายุสี่สิบไปจนถึงห้าสิบค่ะเขาบอกว่าสมองกลีบหน้าที่มีหน้าที่ในการวิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจข้อมูลในการได้ยินและการมองเห็นเนี่ยจะพัฒนาสูงสุดตั้งแต่ช่วงอายุสี่สิบปีเป็นต้นไปค่ะเพียงแต่ว่าโครงสร้างของสมองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามอายุดังนั้นเทคนิคเดิมๆที่เราใช้ตอนเด็กๆอย่างเช่นการท่องจำก็ไม่ work แล้วค่ะดังนั้นเราต้องเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการพัฒนาสมองในช่วงสามสิบห้าปีเป็นต้นไปค่ะและนี่ก็คือห้าวิธีในการใช้สมองตามหลักประสาทวิทยาศาสตร์ของนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นที่ได้จากเล่มนี้เลยค่ะคุณหมอคนนี้นะคะเป็นชาวญี่ปุ่นชื่อนายแพทย์คาโตโทชิโนรินะคะที่เขาทำการสแกนสมองทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะไปกว่าแล้ว หนึ่งหมื่น คนก็เลยสรุปออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้เป็นสุดยอดวิธีการใช้สมองสำหรับคนอายุสามสิบบวกค่ะข้อแรกค่ะผู้ใหญ่ต้องเรียนรู้วิธีการแบบผู้ใหญ่ค่ะเขาบอกว่าสมองก็เหมือนกล้ามเนื้อค่ะไม่ว่าคุณจะเริ่มพัฒนากล้ามเนื้อตอนอายุเท่าไหร่กล้ามเนื้อส่วนนั้นน่ะก็จะแข็งแรงได้มากขึ้นก็เหมือนกับสมองนี่แหละค่ะประสิทธิภาพของสมองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ขอแค่พัฒนาส่วนนั้นๆค่ะเคยเป็นไหมคะเวลาที่เราคุยกับเพื่อนแล้วเราบอกว่าชอบสิ่งนั้นมากเลยอะแต่ว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกแล้วมันติดอยู่ที่ปากแล้วมันเป็นอยู่บ่อยๆอะมันไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพราะว่าเราแก่นะคะแต่เป็นเพราะว่าสมองส่วนนั้นน่ะกำลังอู้แล้วมันมีวิธีแก้ค่ะวิธีแก้ก็คือต้องกระตุ้นให้ตัวเองคิดอย่างเช่นพอตื่นเช้ามาเราคิดเลยว่าเราวางแผนที่จะทำหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรบ้างในตอนเช้านะคะหรือว่าลองนึกถึงข้อดีของเพื่อนร่วมงานมาสักสามข้อหรือว่าลองนึกถึงข้อดีของสมาชิกในครอบครัวของตัวเองก็ได้ค่ะมาสักสามข้อค่ะต่อมาเลยค่ะเขาบอกว่าการผ่อนคลายสมองส่วนทำความเข้าใจก็สำคัญนะคะลองสร้างการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งแวดล้อมเดิมๆดูนะคะอย่างเช่นการจัดห้องนอนใหม่การจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่หรือว่าการเปลี่ยนเส้นทางในการเดินทางไปทำงานดูค่ะอีกอย่างก็คือฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์กลางของสมองส่วนความจำเนี่ยจะอ่อนไหวต่อความเครียดมากดังนั้นช่วงไหนที่คุณลืมบ่อยๆแบบคิดอะไรไม่ค่อยออกมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเซลล์สมองคุณสูญหายไปแต่ว่าเป็นเพราะคุณเครียดนั่นเองค่ะลองสังเกตดูนะคะช่วงไหนที่คุณแบบ mental health ดีๆแบบสุขภาพจิตดีๆเราก็จะจำสิ่งนั้นแล้วก็เราจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไวมากขึ้นค่ะสรุปก็คือถ้าเกิดเราสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองให้นิ่งเนี่ยสมองส่วนการสื่อสารแล้วก็ความจำแล้วก็การเรียนรู้ในส่วนนั้นน่ะก็จะทำงานได้ดีไปด้วยค่ะอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือถ้าเรารู้สึกว่าช่วงไหนสมองเราไม่แล่นให้ลุกขึ้นมาขยับร่างกายค่ะเพื่อจะทำให้สมองส่วนของการเคลื่อนไหวและการได้ยินทำงานอย่างเช่นเวลาเราเดินสมองก็จะคอยระวังไม่ให้เราเดินชนหรือว่าระวังพื้นต่างระดับ ก็เหมือนกับการขับรถนะคะ เวลาเราขับรถแล้วเราได้ยินเสียงแตร สมองส่วนการมองเห็นก็จะถูกกระตุ้นเช่นเดียวกันค่ะ มีคุณหมอฟันชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งค่ะ ที่เขาเลิกเป็นหมอฟันตอนอายุ สี่สิบเก้า และในระยะเวลา สาม ปี เขาเลี้ยงอาชีพตัวเองด้วยการเป็นผู้บรรยายแล้วก็เขียนหนังสือแทนค่ะ และนี่คือสมองในวัย ห้าสิบสอง ผลการ เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าก่อนหน้านี้เขาไม่มี skill การพูดบรรยายเลย แต่พอได้ฝึกบ่อยๆสมองส่วนการสื่อสารได้รับการพัฒนา ดังนั้นการใช้สมองที่เหมาะสมก็เปลี่ยนจากเรื่องไม่ถนัดเป็นเรื่องที่ถนัดได้ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ วิธีเพิ่มประสิทธิภาพความจำของสมองในวัย สี่สิบ สมองในอายุแบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่สามารถที่จะใช้วิธีการเด็กๆได้แล้ว แบบการท่องจำอะไรเงี้ยมันไม่ work ต่อไปแล้วค่ะ แต่ให้คุณใช้ความเข้าใจแทนค่ะ และสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องหลอกสมองนะคะ ว่าเรื่องนั้นน่ะเรื่องที่คุณกำลังจะเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุก เพราะเวลาที่คุณอารมณ์ดีอ่ะสมองจะปล่อยคลื่นออกมาแล้วก็ประเมินว่าข้อมูลที่คุณกำลังได้รับในตอนที่คุณอารมณ์ดีอ่ะเป็นข้อมูลที่สำคัญ สิ่งที่จะบอกก็คือคุณไม่จำเป็นต้องชอบสิ่งนั้นเลย แต่ว่าให้ใช้วิธีหลอกสมองแทนค่ะ อย่างเช่นเป็นคนชอบดื่มมัทฉะมากๆเลยนะคะ ก็ให้ดื่มมัทฉะนะคะ ในตอนที่กำลังเรียนหนังสือหรือว่ากำลังอ่านหนังสือทำภาษีก็ได้เพราะว่าเกลียดเลขเนาะ คือดังนั้นไม่จำเป็นต้องชอบแบบเลขเลย แต่ว่าให้ดื่มมัทฉะอัดแค่นี้สมองก็จะรู้สึกว่าเออมันอารมณ์ดีแล้วก็ จะทำให้เราอ่ะจดจำเรื่องที่เราจำได้ง่ายมากขึ้นค่ะ หรืออย่างหนึ่งก็คือ คอร์สออนไลน์ที่คุณไม่ชอบเลย แต่ว่าคุณลองเลือกอาจารย์ หรือว่าเลือกคนสอนที่คุณชื่นชอบอะไรเงี้ย มันก็ทำให้สมองคุณอ่ะจดจำได้เร็วขึ้นประมาณ สองถึงสี่ เท่าเลยนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคก็คือสำหรับคนที่อยากจะเริ่มอ่านหนังสือนะคะ ให้เริ่มจากตรงกลางก่อน แล้วก็ให้ลองทบทวนแล้วก็ทำซ้ำๆนะคะ จากนั้นน่ะ ตัวคลังข้อมูลน่ะจะถูกย้ายไปอยู่ที่ความจำระยะยาวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือวิธีการอ่านแล้วก็ทบทวนน่ะให้ทำเสร็จภายในวันนั้นเลย อ่านเสร็จแล้วก็ทบทวน แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็พูดซ้ำให้ตัวเองหรือว่าให้แมวให้ฟังก็ได้นะคะ สิ่งนี้ต้องทำภายในหนึ่งวันเลย แล้วความจำเหมือนจะประมวลผลได้เร็วได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อต่อมาค่ะ วิธีการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพในสมองของผู้ใหญ่ อะไรที่เราคุ้นเคยอ่ะเราจะจำได้เองโดยที่เราไม่ต้องฝืนนะคะ เพราะว่าถึงฝืนไปเราจำไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมาค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราก็ลองไปโยงกับเรื่องราวในอดีต หรือว่าเรื่องราวที่เราคุ้นเคยดูนะคะ ยกตัวอย่างละกันเคยฟังของเฮียวิทย์มานะคะ เวลาเฮียวิทย์ได้ยินประวัติศาสตร์ของจีนละกันว่าในปีคศเท่านี้เกิดอะไรขึ้นเฮียวิทย์แกก็จะเอาเหตุการณ์ตอนนั้นนะคะ มาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ตอนประเทศไทยอาจจะตรงกับ ในช่วงของสุโขทัยแล้วก็มาดูว่าของไทยเกิดอะไรขึ้นของจีนเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันก็ทำให้สมองเราอะ relate แล้วก็จำได้ดีมากขึ้นค่ะอีกเรื่องนึงนะคะความชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยก็มีความสำคัญเหมือนกันบางคนชอบเรียนจากการอ่านหนังสือก็ให้เขาอ่านหนังสือไปเพราะเขาอาจจะชอบตัวหนังสือแต่ว่าอย่างแอนน่ะชอบดูด้วยแล้วก็ชอบฟังด้วยดังนั้นจะชอบประมาณคอร์สออนไลน์หรือว่าชอบเป็น YouTube อะไรอย่างงี้มากกว่าหรือบางคนเนี่ยชอบแบบการ์ตูนแอนิเมชันก็ให้เขาเรียนรู้จากการ์ตูนไปนะคะหรือว่าบางคนเรียนรู้จากการฟังเสียงก็สามารถฟัง podcast ได้ลื่นไหลแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นค่ะอีกหนึ่งเทคนิคนะคะถ้าเกิดคุณเริ่มที่อยากจะอ่านหนังสือการเงินที่เขียนโดยพี่พอภัทรพลนะคะก็ก่อนที่คุณจะเริ่มอ่านหนังสือของเขาหรือว่าฟังคอร์สออนไลน์จากเขานะคะก็ลองให้ไปศึกษาประวัติเขาก่อนนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่าพี่พอภัทรพลเนี่ยเริ่มจากการเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นดีเจมาก่อนนะคะโดยที่ความรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นศูนย์เลยซึ่งจริงๆแล้วประวัติชีวิตของเขาไม่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เขาเขียนเกี่ยวกับการลงทุนเลยนะคะแต่ว่าพอสมองเราดีอะสมองสมองส่วนความเข้าใจสมองส่วนการรับรู้สมองส่วนการมองเห็นและสมองส่วนการได้ยินและที่สำคัญคือสมองส่วนแห่งความจำน่ะก็จะทำได้ดีแบบก้าวกระโดดเลยค่ะข้อต่อมาค่ะการเรียนรู้โดยใช้ลักษณะเด่นของสมองผู้ชายถนัดที่จะเรียนรู้ด้วยการดูและผู้หญิงถนัดที่จะเรียนรู้ด้วยการฟังค่ะดังนั้นอะไรที่เป็นคำพูดเนี่ยจะเข้าหัวสมองของผู้หญิงได้ดีกว่าส่วนผู้ชายก็จะจำเป็นลักษณะของตัวหนังสือได้ดีกว่าค่ะและไม่ว่าคุณจะถนัดดูหรือว่าฟังนะคะก็ให้ฝึกออกเสียงแล้วก็พูดตามไปด้วยค่ะอย่างเช่นตอนเรียนภาษาจีนก็จะดูซีรีส์จีนแล้วก็ฝึกแล้วก็พูดตามนางเอกเลยค่ะเรียกได้ว่าโคฟแบบ character นางเอกออกมาเลยแบบ accent เป๊ะพูดตามอย่างนั้นเลยค่ะอีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะก็ให้รับข้อมูลผ่านทางหูนะคะก่อนที่เราจะนอนหลับเพราะว่าในขณะที่เรานอนหลับไปเนี่ยความจำส่วนนั้นมันจะฝังแน่นเลยค่ะแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรารับข้อมูลเข้าไปแล้วนะคะห้ามเล่นมือถือหรือว่าห้ามดูโทรทัศน์อีกต่อไปเลยนะคะเพราะว่าความจำส่วนนั้นน่ะมันจะถูกเซฟทับทันทีอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยค่ะเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวด้วยการเดินเนี่ยจะทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นดังนั้นเขาแนะนำให้เดินวันละหกสิบนาทีแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าสมองล้าๆหลังเลิกงานก็ให้หลีกเลี่ยงแบบผู้คนเนืองแน่นเส้นทางที่แบบว่าคนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ไปเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงอย่างเช่นเดินในสวนที่แบบเดินแบบไม่คิดอะไรแบบปล่อยจอยให้สมองมันได้พักผ่อนแล้วก็ได้ผ่อนคลายจากสมองที่ล้าค่ะอันนี้ช่วยได้มากเลยค่ะข้อสุดท้ายแล้วค่ะนิสัยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมองเขาบอกว่าสมองของเรานะคะจะทำงานได้ดีมีสมาธิสุดๆตอนไฟลนก้นค่ะก็คือตอน last minute เนี่ยสมองแบบ จะแบบประมวลผลได้ดีมากมี energy สุดๆเลยนะคะ ดังนั้นวิธีที่จะทำให้เราช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสมองก็คือลองกำหนด deadline ดูนะคะ อย่างเช่น ต้องจัดกระเป๋าภายใน ห้า นาที หรือว่าต้องแต่งหน้าให้เสร็จภายใน ห้า นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ การเลียนแบบคนเก่งหรือว่าคนที่เราชอบอ่ะจะทำให้เราเรียนรู้ด้วยประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น อย่างที่บอกไปว่าเราหลอกสมองนะคะ ก็คือเราชอบสิ่งไหน สมองก็จะยิ่งทำได้ดีกับสิ่งนั้นค่ะ ยกตัวอย่างการเรียนภาษาก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น คนที่อยากจะเรียนภาษาจีน ภาษาเกาหลีนะคะ ก็ลองโคฟเป็นนางเอกเกาหลี เป็นนางเอกจีนไปเลย ก็คือเหมือนพูดตามแล้วก็ลอง imagine นะคะ ตัวเองดูว่าตัวเองเป็นนางเอกคนคนนั้นกับโอปป้าที่เราชอบอะไรอย่างงี้ค่ะ เฮ้ยมันช่วยได้มากจริงเพราะว่าทำบ่อย คือจะบอกว่าภาษาเกาหลีอ่ะไม่เคยเรียนเลย แต่ว่าเป็นคนชอบดูซีรีส์เกาหลีไงก็เลยพูดตามพูดตามนางเอกแล้วคือจะได้แบบ accent ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาด้วย ลองดูนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเมื่อสมองหลั่งโดพามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขอ่ะสมองเราก็จะจดจำได้ดี จดจำได้แม่น จดจำได้เก่ง เพราะว่าสมองเรามีความสุขอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่า ตอนเด็กๆที่เราสามารถจำได้ดีจำได้เก่งอ่ะเป็นเพราะว่าเราอ่ะมีความทุกข์น้อยกว่าตอนที่เป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า อีกหนึ่งเทคนิคก็คือลองเปลี่ยนรูทีนหรือว่ากิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆดูนะคะ เช่น การออกจากบ้านที่เร็วขึ้นประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางแบบเดิมๆไปเลย เช่น แทนที่จะขับรถก็ลองเดินนะคะ หรือว่านั่ง เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส มันก็จะไปกระตุ้นสิ่งต่างๆ ให้เรามองเห็นแล้วก็ให้เราได้ยินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น แทนแทนที่จะขับรถแล้วก็เห็นวิวเส้นทางนี้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ บี ที เอส เราก็จะเห็นวิวอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งพอเราได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ก็จะไปกระตุ้นสมองในหลายๆส่วนให้ทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ อีกหนึ่งเทคนิคก็คือให้ลองแปรงฟันข้างที่ไม่ถนัดดูค่ะ คนที่ถนัดขวาเนี่ยก็จะสามารถใช้สมองทำงานซีกซ้ายได้ดี ส่วนคนที่ถนัดซ้ายก็สามารถใช้สมองซีกขวาได้ดีค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราฝึกใช้ข้างที่ไม่ถนัดแล้วเนี่ยจะช่วยกระตุ้นสมองไม่ให้เฉื่อยได้ค่ะ ต่อมาให้คุณฝึกกรอกตาในการทำงานค่ะ <laughs> หรือว่าการย้ายแอปพลิเคชันในหน้าจอมือถือค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้สมองส่วนนั้นแอบอู้ แล้วก็จะไปกระตุ้นการพัฒนาสมองในส่วนของการทำความเข้าใจแล้วก็การมองเห็นค่ะ วิธีฝึกกรอกตาค่ะ ให้ทำครั้งละห้าวินาทีนะคะ กรอกตาขึ้น กรอกตาบน กรอกตาซ้าย กรอกตาขวา เขาบอกว่าพอทำสามรอบเสร็จแล้วปล่อยใจสบายแล้วหลับตาผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ Forty Young Fit Talk Podcast แดกคนวัยสี่สิบ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปฝึกกันด้วยนะ